ดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า เชื่อว่าเมื่อวานคงเป็นเกมที่แฟนบอลเชลซีอาจจะได้ดีใจกันแบบสุดเสียงภายหลังทีมรักนะครับสามารถพลิกนรกกลับมาเอาชนะคู่แข่งได้ในช่วงท้ายเกมทั้งที่เป็นฝ่ายโดนออกนำไปก่อนตั้งแต่ช่วง 7 นาทีแรกแต่ทว่าในรายละเอียดของเกมดูยังไม่ค่อยน่าพอใจนักยังมีปัญหาให้กุนซือหน้าใหม่อย่างเกรแฮมพอตเตอร์ต้องมานั่งปรับแก้ไขอีกหลายจุดพอสมควรแน่นอนแหละครับว่าหลังจบ 90 นาทีที่สนามเซลเฮิร์ตพาร์คมีหลายประเด็นที่น่าสนใจซึ่งขอบสนามของเรารวบรวมไว้ให้ทุกท่านแล้วคลิปนี้รู้เรื่องเริ่มต้นกันที่ 11 ตัวจริงในเกมนี้นะครับพอตเตอร์กับการออกสตาร์ทคุมทัพสิงห์บลูในเกมลีกเป็นครั้งแรกเขาเลือกใช้ระบบปราการหลัง 4 คนเตียโกซิวาจับคู่กับเวสลีย์โฟฟาน่าแดนกลางมีจอร์จินโยมาเตโอโควาซิชและก็เมสันเมาส์แดนหน้าจัดเต็มทั้งราฮีมสเตอร์ลิงเปียร์เอมริกโอบามายองและก็ราฮีมสเตอร์ลิงบนมานั่งสำรองนะครับยังมีทีเด็ดทั้งฮาคิมซีเยคคอนเนอร์กาลาเกอร์หรืออามันโดโบโรยาซึ่งจากรายชื่อที่ออกมายังคงขาดหายเอ็นโกโลกองเต้กองกลางคนสำคัญที่โดนอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปข้ามฟากมาที่ฝั่งเจ้าบ้านของปาติกวิเอรานะครับแข่งคนสำคัญยังอยู่กันพร้อมหน้าโดยเฉพาะในแผนกเกมรุกวิลฟรีดซาฮาไมเคิลโอลิเซ่ออตซอนเอดูอาในการเผด็จศึกเกมรับผู้มาเยือนต้องยอมรับว่าการออกสตาร์ทมาเพียง 7 นาทีและโดนทักทายมาด้วยการเป็นผู้ขึ้นนำของคู่แข่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่นักแถมตลอดทั้งเกมนะครับเชลซียังคงมีปัญหามากมายให้พูดถึงโดยเฉพาะเกมรับที่ยังมีช่องให้พาเลซโจมตีเป็นระยะระยะแต่ทว่าถ้ามองกันตามเนื้องานเมื่อมีการเปลี่ยนตัวกุนซือหลายๆอย่างนะครับนักเตะแม่งก็ต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดจากเดิมในระบบของทูเคิลที่เล่นกองหลัง3คนแต่ทว่าพอเปลี่ยนมาอยู่ในมือของพอตเตอร์เขาเลือกจะเล่นในระบบที่ตัวเองถนัดปรับมาใช้คู่เซนเตอร์ฮาฟซึ่งแน่นอนแหละครับมันก็ต้องย่อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและแนวทางการเล่นมันก็จะเปลี่ยนโฉมหน้าไปจากเดิมเกมโดยรวมต้องยอมรับว่าอาจจะชวนง่วงเล็กน้อยแดนกลางเป็นปัญหาสำคัญที่พอตเตอร์ต้องเร่งยกระดับทีมให้ได้และก็รีบปรับเปลี่ยนว่าใครเหมาะสมกับแท็กติกในรูปแบบไหนการขาดกองเต้ไปนะครับทำให้ส่งผลต่อทีมมากพอสมควรทั้งการตัดเกมและก็คอยเชื่อมเกมจากหลังมาหน้าภาพรวมเกมนี้เชลซีมีโอกาสทำประตูไปทั้งหมด 13 รอบตรงกรอบไป 3 สามารถแปลเปลี่ยนเป็น 2 ประตูอีกทั้งยังครองบอลได้มากถึง 64% แต่ทว่าภาพรวมที่ออกมายังคงต้องปรับปรุงในหลายๆจังหวะที่เข้าทำให้ต้องไหลลื่นและการเฉียบขาดมากกว่านี้โอเคแหละครับว่าการเก็บชัยในเกมนี้เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมแต่มันก็ยังมีอีกหลายประเด็นให้พอตเตอร์ต้องรีบจัดการดึงศักยภาพของนักเตะออกมาเพราะบททดสอบหลังจากนี้ต่างทรหดไม่ต่างกัน 90 นาทีของตีอาโกซินวาในเกมนี้ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องราวให้ได้พูดถึงมากพอสมควรครับเรียกได้ว่าเป็นเกมสร้างคอนเทนต์ไม่ใช่น้อยเริ่มจากนาที 33 เมื่อมีจังหวะคาใจที่เจ้าตัวเหมือนจะเจตนาใช้มือเล่นบอลเนื่องด้วยจากพลาดท่าเสียบอลให้กับคู่แข่งแต่ทว่าผู้ตัดสินหลังจากพิจารณาจากภาพ VAR อย่างถี่ถ้วนก็ไม่ได้ชูใบแดงไล่แนวรับรายนี้ออกจากสนามส่วนอีกคอนเทนต์นะครับนั่นคือการเติมเกมรุกที่จู่ๆพี่แกก็ดันขึ้นไปยืนเหมือนลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายซะอย่างนั้นก่อนที่สุดท้ายจะหม่งตั้งกลายเป็นแอสซิสต์โคตรสวยให้กับโอบาเมยองทำประตูตีเสมอได้สำเร็จซึ่งแน่นอนแหละครับช็อตนี้ไม่รู้เข้าไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรแต่ทว่านี่กลายเป็นความลงตัวที่สวยงามตั้งแต่บอลยาวจากแดนหลังการโหม่งตั้งและก็การจบสกอร์สถิติหลังจบเกมนี้นะครับซิลวาครองได้ทั้งการแย่งบอลมากที่สุดเคลียร์บอลมากที่สุดจ่ายบอลเข้าแดนคู่แข่งมากที่สุดหรือสัมผัสบอลมากที่สุดเอา ง่ายๆครับการปรับมาเล่นคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ทว่าปราการหลังอย่างซิลวาดาวรุ่งวัย 38 ปีย้ำว่า 38 ปีนะครับยังคงมาตรฐานและความยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ทั้งหมดย้อนกลับไปเมื่อซีซั่นก่อนครับคอนเนอร์กาลาเกอร์ถือว่าเป็นขวัญใจของแฟนบอลคริสตัลพาเลซอย่างแท้จริงภายหลังถูกส่งลงมายืมตัวใช้งานก่อนรังสรรค์ผลงานเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมทำไปได้ 8 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 39 เกมในทุกรายการผงาดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของสโมสรไปครองได้อย่างหล่อซึ่งแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพียง 1 ปีนะครับแต่วันนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่ครองใจแฟนบอลดีอีเกิลได้สำเร็จการถูกส่งลงสนามในยูนิฟอร์มของเชลซีในการเยือนถิ่นเก่านาที 76 นะครับถือว่าเป็นการพลิกโฉมเกมอย่างแท้จริงโดยเฉพาะประตูชัยนาทีที่ 90 ที่ช่วยพาเชลซีคว้ามา 3 คะแนนไม่ว่าจะเป็นจังหวะการวางตัวยิงทิศทางและถนัดของลูกบอลทุกอย่างมันลงตัวมากๆซึ่งเขาเองนะครับไม่ได้แสดงอาการดีใจออกมาเพื่อเป็นการให้เกียรติอดีตต้นสังกัดแม้ว่ามันจะสุดสวยและเป็นประตูแรกในซีซั่นนี้ของเขาก็ตามบทสรุปการคว้า 3 คะแนนของเชลซีเป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่มันก็มีงานหนักให้พอตเตอร์ต้องตามแก้ไขอีกกองโตส่วนพาเลซของวิเอร่านะครับอาการไม่ค่อยสู้ดีตอนนี้ร่วงไปรั้งอันดับ 17 ของตารางเก็บไปเพียง 6 แต้มจาก 7 เกมที่ลงสนามส่วนเชลซีในยุคใหม่จะเป็นอย่างไรไฉไลหรือไม่ก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า